เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda City ปี 06 เลยนะครับหน้าตาหลักแสนแต่ราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะครับคันนี้ ถูกกว่าหน้าเต็นท์ด้วยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราให้ก่อนเลยนะครับจะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ตัวคลิปใหม่ๆมีมาให้เลือกรับชมกันทุกวันครับ คันนี้เป็น City ZX ครับเครื่อง VTEC ด้วยครับกับราคาเพียง 78,000 บาทเท่านั้นนะครับถูกกว่าหน้าเต็นท์กันแน่นอนครับเครื่อง VTEC 1.5 ครับรถสวยพร้อมใช้งานภาษีครบเลยนะครับ สีสันสวยงามตามรูปเลยครับแม็กสวยเลยทีเดียว ตะเข็บซ้ายขวาหน้าหลังตามนี้เลยครับรอยพับอาร์คงานยังอยู่ครบเกียร์ออโต้ครับเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เบาะมีขาดบ้างตามรูปนี่นะครับก็ไปหุ้มกันได้ครับหลักพันเท่านั้นเอง ห้องเครื่องก็ตามนี้ครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับซื้อรถทั้งทีก็ควรจะไปดูกันสักหน่อยนะครับ ราคา 78,000 บาทครับถูกๆเลยครับคันนี้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้ครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ